สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ เราก็กลับเข้ามาสู่เกม Identity V แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนแพรก็ได้เปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลยนะคะ แล้วก็นะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูค่ะว่าเล่นเนี่ยเล่นยังไง ใครเคยเล่นทารอตบ้าง แพรก็เคยเล่นทารอตนะคะ แต่ว่าไม่มีเพื่อน แล้วก็ไม่ค่อยมีใครจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เราไม่ได้เล่นทารอตสักทีอะ รอแบบ สองสาม นาทีก็แบบไม่มีคนในนั่นเลยนะคะทุกคน เราก็เลยคิดว่าวันนี้นะคะ เราจะไม่เล่นทารอตนะคะ คือแบบคิดเลยว่าแบบโอ้โหทารอตคงไม่ได้เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นผู้ล่ากันนะคะทุกคน แล้วมีใครรู้จักเจ้าเพอร์ซี่ไหมคะ Hunter ตัวใหม่ของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เลย นี่นะคะ เจ้าเพอร์ซี่นะคะ ก็คือจะเป็น undead นั่นเองนะคะ <coughs> เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะทุกคน คราวนี้เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะว่าเขามีอะไรยังไงบ้างค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน ซึ่งง่ายๆนะคะ ก็คือจะเป็นตัวตีอันนี้นะคะทุกคน ก็ธรรมดาทั่วไป ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นการพุ่งนั่นเองนะคะ ทุกอย่างก็ธรรมดานะทุกคนนะ แต่เราไม่ชอบตัวที่แบบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเยอะเกินไป เพราะว่าเราคิดนะว่าคือเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ โอ้โห เจอแล้วตัวนั้นโอ้โห ตัวใหญ่จนมองไม่เห็นนะคะบอกเลยอืมไม่ได้เล่นนานนะคะ ก็เลยอาจจะแบบมีติดติดขัดขัดบ้างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ว้ายเห็นไหม ทุกคนแต่ว่าเราก็เนี่ยนะ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะคะ มันก็เลยจะเป็นทำนองนี้ แล้วเรารู้เลยนะ ไม่ให้ตี เรามั่นใจนะคะว่าเครื่องที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนั้นจะมีแบบว่า Survivor แน่นอน อันนี้คือจะเป็นอันเดดก็คือปล่อยเขาให้ตายไปนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนกับตีขั้นรุนแรงนะคะทุกคนแล้วเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแบบใครอยู่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะคะทุกคนปล่อยให้ตายอ่ะนี่ไงอยู่ตรงนี้ตัวนึง นี่เลยนะคะทุกคนเราจะปล่อยให้มัน กระจายนะคะซึ่งเป็นอันเดตมันก็จะเป็น ลักษณะทำนองโอ้ยติดติดลักษณะทำนองนี้นะครับ เราจะเดินไปดูเครื่องนั้นนะคะเพราะว่าต้องมีแน่นอน และเราก็จะใช้เอ่อเขาเรียกอะไร อันที่แบบโหดๆนี่ไงหมออยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเราจะมาฆ่าหมอกันนะคะ ทำไมไม่โดนอ่ะอุตส่าห์ขวานเขาซะ ไม่เป็นไรขวานผ่าไม่ได้ก็ ขวานวิธีอื่นก็ได้ นะคะทุกคนตัวนั้นเนี่ยเมื่อกี้เราหาไม่เจอนะคะทุกคน ดินนะดิ ทำไมตีไม่โดนอ่ะ จนมีคนไปช่วยมันทันแล้วนะทุกคน งั้นเราตีตัวนี้ให้เจ็บไปก่อนเสร็จแล้วเราไปเอาตัวนั้นกันดีกว่าเพราะว่า อีกนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยแล้วมันก็ อยู่กันแบบว่าจนเสร็จเลย ต้องมี งั้นเราเอาหมอก่อนดีไหม เพราะว่ามันไม่คิวตัวเองแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็น บอทมันก็จะ ทำนอง หลังจากได้แบบนี้แล้วนะคะทุกคนก็เราก็คงจะต้องปล่อยนะแต่ว่ามันมี สอง มีตัวนึงมาแถวนี้นะคะทุกคน เราจะไปฆ่าตัวนี้ก่อนนะคะ เหมือนไล่มันให้ไปช่วยเพื่อน แหมคิดจะมาฮิว เพื่อนนี่ไงเป็นไงล่ะล้มไปทีนึงแล้วก็ ไปสิโอ้ยทุกคนเข้าใกล้ไปนะคะมันก็เลยเป็นแบบนี้ โอ้เหลือเครื่องเดียวแล้วอ่ะ แหมเครื่องนี้ก็คือจะปั่นให้เสร็จเลยใช่ปะ ใช่ไหม มาจัดการเจ้าตัวนี้ก่อน ต้องแบบว่า มันว่า นี่แหละมันน่ารำคาญตรงนี้ นักบินกองทัพนี่ก็คือหาไม่เจอไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราลืมพุ่งเลย พุ่งแป๊บหนึ่งนะ เขาว่าน่าจะตัวนี้ นะ ที่มีเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน เราจะให้มันไป น็อกแล้วกันนะ ค่อยๆน็อกกันไปทีละตัว ในตัวนี้ก็ใกล้จะตายนะคะ ทุกคนจะต้องอยู่ในระดับหนึ่งทีไหนแล้วมันก็ต้องไปเปิดประตูให้เสร็จก่อนนะ ก็คือตัวหนึ่งรอดไปแล้วนะคะทุกคนนั่นคือ สิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่ามันรอดไปแล้วจากด้านบนคือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่จะ ไม่มีรอดสักตัวเดียว อีกตัวนึงรับแทนมันนี่ อ่ะ ตัวนั้นก็ตาย แหมเล่นด้วยตัวเอง ก่อนที่มันจะตายนะคะทุกคน ใส่ skill แพ็บ น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนที่เราไม่สามารถฆ่าเจ้านักบินกองทัพได้นะคะในเมื่อคือถ้าฆ่าอีกรอบหนึ่งก็คือมันตายได้เลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ชินกับอันเดดจริงๆนั่นแหละโอเค ก็คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะก็สำหรับตัวเพอร์ซี่เจ้าใหม่นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมไปเล่นน้องบ่อยๆแล้วกันนะเพราะว่าน้องเพอร์ซี่ เขาค่อนข้างที่จะ โหดมากๆเลยนะคะ ดูแต่ละ skin สิทุกคน มีเพียงสอง skin นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่อนข้างเล่นใหญ่นะเดี๋ยวนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย